อ่าโอเคนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ การอ่านสำคัญอย่างไรครับ
โอ้การอ่านสำคัญมากๆครับ คนเราในชีวิตประจำวันเราเราวนเวียนอยู่กับการอ่านอยู่แล้วเนอะตื่นมาก็อ่านในในโทรศัพท์มือถือ หรือว่าไปสถานที่ต่างๆ ก็ต้องอ่านป้ายอะไรอยู่แล้ว แล้วก็การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างที่ที่บอกว่าคือหนังสือเนี่ยมันมันให้อะไรเราเยอะมากๆเลย ให้ทั้งความรู้ให้จินตนาการให้หลายๆอย่าง แล้วก็ยังสามารถที่ทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จได้อีกหลายๆ แบบเลยขึ้นอยู่กับว่าแนวทางหรือว่าเป้าหมายของเราเป็นแบบไหน แล้วก็เราชอบอ่านอะไรแค่นั้นเอง
ค่ะ สำหรับตัวผิงผิงมองว่าการอ่านหนังสือเป็นการสร้างความฝันค่ะ เด็กหลาย ๆ คนอาจจะมีความฝันหรือว่ามีสิ่งที่อยากทำจากการอ่านหนังสือของหลาย ๆ คนที่มีมองเป็นตัวอย่างไว้อะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าการอ่านหนังสือค่อนข้างสำคัญ แล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มี passion ในการทำเรื่องต่าง ๆ ในชีวิตได้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนเลยนะครับผมมาร่วมกันอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับเพราะว่าความฝันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นจริงได้จากหนังสือจริงๆครับ
แต่ละคนเนี่ยชอบอ่านหนังสือแนวไหนลองเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
อย่างของโต้เนี่ยหนังสือที่ชอบอ่านจะเป็นแนวแบบเล่าเรื่องผีอะไรแบบนั้นเลยครับ ชอบอ่านอะไรแบบนั้นมาก เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันจินตนาการไปได้เยอะ แล้วก็มันตื่นเต้นดีอะไรเงี้ยแล้วก็มันมันมันเป็นอีกหนึ่งรูปแบบแหละที่ที่เราเราชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเราก็มีแนวทางหลาย ๆ แบบนะบางคนชอบอ่านนิยาย บางคนชอบอ่านแนววิชาการอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสำหรับโต้เนี่ยโต้ชอบอ่านแนวนี้มากๆ
ค่ะสำหรับตัวผิงผิงชอบอ่านหนังสือแนวความฝันค่ะแนวแบบว่ามีภาพวาดประกอบไปด้วยเหมือนเพิ่มจินตนาการได้ด้วยใช่แล้วก็รู้สึกว่าชอบอ่านหนังสือที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้ด้วยค่ะ
จินตนาการ
สำหรับผมนะครับอย่างที่บอกไปในบนเวทีตะกี้นะว่าผมแบบไม่ชอบอ่านหนังสือแต่ว่ามันก็จะมีหนังสืออยู่ประเภทหนึ่งที่ผมอ่านแล้วถ้าผมชอบและสนุกกับมันเนี่ยผมสามารถอ่านได้ทั้งวันทั้งคืนก็คือนิยายต่างๆที่ผมรู้สึกสนใจก็จะสามารถทำให้ผมเนี่ยอ่านได้แบบบางทีคือผมสามารถไม่นอนได้วันสองวันเลยครับเพราะว่าอ่านนิยายจริงๆครับ
จริงๆรู้สึกว่างานพวกนี้มันใหญ่มากๆแล้วมันเรียกได้ว่ามัน
เป็นงานที่ดีเลยแหละ
ใช่มันมีมันมีหลายรูปแบบให้เราเลือกมากๆว่าเราอยากจะสนใจหนังสือแบบไหนหรือว่าหนังสือตอนแบบในตอนเด็กๆเราไม่ชอบหนังสือแบบนี้โตขึ้นมาเราอาจจะรู้สึกว่าเราสนใจหนังสือแบบนี้ก็ได้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นงานดีๆแหละที่หมายถึงรวบรวมหนังสือหลาย ๆ รูปแบบหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างมาให้ให้ทุกคนได้ได้เลือกกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันมันมีความน่าสนใจเยอะแยะมากมาย แล้วหลังจากที่เราเราเอ่อได้ซื้อหนังสือได้อ่านหนังสือเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแล้วพอเราอ่านจนมันแบบเราเราเราพอใจแล้วเราได้ความรู้จากมันเต็มที่เราก็ยังสามารถส่งต่อได้อีกด้วยเหมือนที่
ใช่ ใช่
งานดีๆแบบนี้จัดขึ้นเราสามารถส่งต่อความรู้ส่งมอบโอกาสดีๆ ต่อให้กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องราวดี
ใช่ครับ สำหรับผมนะครับก็จริงๆแล้วมักจะจะคุ้นเคยกับศูนย์หนังสือจุฬาอยู่แล้วเพราะว่าผมก็ส่วนใหญ่แล้วตั้งแต่มัธยมนะผมก็จะมาหาซื้อหนังสือตอนสอบเข้ามหาลัยจากที่ศูนย์หนังสือจุฬาก็ ตอนแรกเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าศูนย์หนังสือจุฬาเนี่ยจะมีแต่หนังสือที่เป็นเกี่ยวกับการสอบเข้าเกี่ยวกับแกดแพดต่างๆแต่ว่าพอวันหนึ่งผมได้มีโอกาสเนี่ยวันนี้ผมได้มาเดินดูในงานผมก็รู้สึกว่ามีหนังสือหลากหลายเลยที่เราสามารถเลือกอ่านได้ไม่จำเป็นเฉพาะจะต้องเป็นเรื่องเรียนอย่างเดียวครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ